ตรงนี้คือสถานีรถบัส แล้วก็ออกมาทางนี้ ดูซิว่าเราจะข้ามถนนอย่างไร ไม่มีปุ่มให้กดอ่ะ ข้ามได้เลยหรือเปล่า
ทำได้เลย อันนี้นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟแดงอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วใครจะเป็นคนกดให้เราอ่ะ
มันก็อาจจะตามเวลา
เหรอ เฮ้ย
แน่ขนาดนี้
มันก็ยังแดงอยู่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าจะข้ามเมื่อไหร่
รอสัก รอสักพักแล้ว
มันมีปุ่มให้กดหรือเปล่า เนี่ยมันมีปุ่มอะไรให้กดเปล่า นี่ไง ใช่ปุ่มหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมเฮ้ย ใช่จริงด้วย
นี่เลย
โอ้โห ปุ่มอยู่ตั้งไกล
เออมันไปซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปุ่มอยู่ตรงนี้นะ เกือบไปแล้วล่ะ เมื่อกี้ อันนี้มันเป็นรถเมล์ไง แล้วเขาก็จะเข้าท่าตรงนี้ เฮ้ย เขียวแล้ว เฮ้ย ไม่ยอมรอให้แดงวะไอ้ รถพวกนี้นี่ เดินออกมาจากสถานีตำรวจตรงนี้ แต่ตรงนี้มันเข้าไม่ได้อะ เราต้องหาทางเข้า เข้าทางนี้ป่ะ
โอ้มีอยู่ทางเดียวนะ พูดอะไรไม่รู้
ฮะ พูดเหมือนนกเลยอะ
แต่ยื่นขวดน้ำเย็นๆ
พอร้องเหมือนนกเลยอ่ะ แกวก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 
น้ำน้ำ
อะควาเปล่า ควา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 อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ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 
ดีไม่กลวยกลวยเอ้ย มีรถแบบนี้ให้นั่งด้วยอ่ะ ถ้าขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อนี่ไง เป็นอ่ะ
ฟรี อ๋อ to museum อ๋อ thank you มาขึ้นรถตรงนี้ โอ้ ยาวเหมือนกันนะ แป๊บเดียวเองอ่ะ ก็เต็มแล้วอ่ะ แต่จริงๆมันก็ระยะทางนี้ใกล้ๆนะ เป็นเราเราก็เดินได้นะ
อ๋อเขาเดินไปหอ อนุสาวรีย์นั่นเองใช่ไหม
ใช่ แต่บังเอิญเขาชวนไง เออ ฟรีฟรีเออ อะไรฟรี เอาเอาเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
<laughs>
ก็ออกเร็วอยู่เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยก็เดินแค่ น่าจะไม่เกินห้าร้อยเมตรมั้ง คนเต็มเลยอ่ะ วนรอบๆตรงนี้ แล้วก็ไปถึงตรงนู้น เขาเขียนตรงนี้ว่าทางเข้าอ่ะ แสดงว่าเข้าทางนี้หรือเปล่า แล้วก็ไปออกทางนั้นหรือเปล่า อุ้ย It's okay It's okay นี่ลงรถ shuttle shuttle อะไรดีอะ shuttle bus แล้วก็มาตรงนี้ทางเข้า ลงมาก็จะเจอที่ขายตั๋ว เดินเข้าไปซื้อตั๋วเขาให้ซื้ออันเนี้ย เป็นการ์ดแบบเนี้ย
หลายคนแต่ถือแค่คนเดียว
ใบหนึ่งอ่ะคือสองคน ก็จ่ายไปทั้งหมดห้าหมื่น ห้าหมื่นก็ร้อยบาท
แต่ตรงป้ายมันบอกสองหมื่นสี่
ทุอ๋อ แล้วเขาก็ อ๋อ อ๋อ เขาประหยัด ประหยัดการ์ด เขาเอาการ์ดเราไปแปะที่ตู้เสร็จปุ๊บแล้วให้เราเดินเข้าประตูเอง ขึ้นมาแค่ตรงนี้เหรอ เดินขึ้นมาแล้วก็จะเจออันนี้
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปข้างในอีกทีนึง นี่ดีนะที่เรานั่งรถมา ถ้าเราเดินมาเองอ่ะ เราหาทางเข้าไม่ได้นี่ เป็นลมแดดได้เลยนะ ขึ้นไปที่ Hall of Independence
Dan jagalah barang bawaan Anda, serta jagalah putra merokok selama Anda berada di area Tugu Monumen Nasional.
โอ้ยเจอแสงแดด อ๋อ ต้องมาต่อคิวตรงนี้อีกเหรอ
เห็นคนเยอะๆนั่นคือต่อคิว
ที่ว่าประเทศเนี้ยเขาต้องได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นมากกว่าดัชว่ะ เพราะดูเพลงเขาดิ ได้ยินเพลงป่ะอะเดอะเดอะเดน่ารักอย่างกับญี่ปุ่นเลยอะ
ชื่อบางคนก็คล้ายๆญี่ปุ่น
เอามาฟังเพลงสิเอ๊ะน่ารักไหมเต้นด้วย ขาเข้ามาเมื่อกี้เราเข้ามาจากทางนี้นะ แล้วก็นั่งรถไอ้รถกอล์ฟอะ shuttle bus น่ะ รถตัวหนอนไส้เดือนพวกเนี้ย <laughs> แล้วก็มาจอดตรงนู้น ดีนะไม่เดินมา เพราะว่าถ้าเดินมามันหาทางเข้าไม่ได้ไง ข้างบนชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อตั๋ว Top Yard นู่น ต้องขึ้นลิฟต์ไปบนนู้นเนี่ย ตรงนี้ก็คือที่ต่อแถวขึ้นลิฟต์ไปที่ Top Yard แต่เราว่ามันเต็มแล้วเราเข้าไม่ได้ เยอะมากอ่ะ Hall of Independence
เขาก็ มีบันไดขึ้นไปด้วย อีกครึ่งชั่วโมง
เอ้า มีอีกเหรอ ที่เราเดินก็คือข้างล่างทางนี้ที่มันเป็น พิพิธภัณฑ์ แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนตรงดาดฟ้า A B เสร็จปุ๊บแล้วใครที่อยากจะขึ้นไป Top Yard ก็คือต้องเป็นเส้นทาง C นู่นแน่ แต่วันนี้มันเต็มขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้เดินขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือ Hall of Independence
สรุปประวัติศาสตร์คร่าวๆของประเทศอินโดนีเซีย อันนี้คือในฐานะคนที่มาแค่มาท่องเที่ยวเฉยๆนะ ไม่ได้รู้อะไรลึกมาก แค่ว่าอ่านจากที่เนี้ย Monas ก็คือเป็นเหมือน National Monument ของที่นี่ แล้วก็มาสรุปให้ฟังเฉยๆ คืออินโดนีเซียเนี่ยข้างหลังก็คือแผนที่ประเทศเลย เป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆแล้วกัน ก็ดูดีลักษณะประเทศเนี่ยแบ่งออกเป็นเกาะใหญ่ๆ ถึงหลายเกาะเลย แต่ว่าไอ้ที่สำคัญมากจริงๆเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายล่างเท่านั้นก็คือสองเกาะใหญ่ อันซ้ายสุดเนี่ยที่เราน่าจะรู้จักกันดีเพราะเคยได้ยินชื่อจากแบบเรียนอยู่แล้วก็คือเกาะสุมาตรา แล้วก็ข้างล่างสุดทางซ้ายก็น่าจะเป็นเกาะชวานะหรือเกาะจาวาของเขานั่นแหละ ก็คือเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงจาการ์ตา แล้วก็ทางขวาสุดก็เป็นที่ตั้งของบาหลีที่เราเคยได้ยินชื่อกัน คือออกจะหมายถึงพื้นที่หลักก็คือสองอันนี้ ส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยน่ามหัศจรรย์มากว่ารวบรวมประเทศได้ยังไง ใช่ไหมเพราะว่ามันมีที่มา ก็คือเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ระบุปี เราอาจจะเคยได้ยินอีกนั่นแหละ ก็คืออาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งมีที่มั่นหลักก็คือเมืองหลวงอยู่ที่เกาะสุมาตรา แล้วก็อาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยครอบคลุมไปจนถึงพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยด้วย ก็คือเลยสงขลาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ก็คือทางเหนือ ก็ทางใต้ก็เกาะสุมาตราก็เลยไปจนถึงครึ่งซ้ายของเกาะที่มีจาการ์ตาอยู่ ก็คือทางข้างล่าง ก็เป็นเกาะที่เจริญรุ่งเรืองมาก เพราะว่าเป็นทางผ่านของการค้าทั้งกับจีน ทั้งกับอินเดีย แล้วก็ทางตะวันออกกลางด้วย ก็เลยเกิดอาณาจักรนี้ขึ้นมา ทีนี้ต่อมาก็เสื่อมอำนาจลง เพราะว่าการค่อยๆเข้ามาลุกคืบของอินเดีย ก็คือราชวงศ์ นั่นจำชื่อไม่ได้ อ๋ออาณาจักรมัชปาหิต คือเขาเข้าอินเดียเข้ามายึดครองคือราชวงศ์ของอินเดียนะ แล้วก็ตั้งชื่อว่ามัชปาหิต ก็คือคุมพื้นที่ของสุมาตรากับทั้งเกาะเลยอ่ะ คือมากกว่าของเดิมไปหน่อยนึง เกาะชวาทั้งเกาะเลย ต่อมามัชปาหิตก็เสื่อมอำนาจลง ถ้าเราไปบาหลีเราก็จะเห็นบ้างว่ามันจะมีวัดฮินดูหรือยังไงพวกเนี้ยก็คือมาจากตอนที่โดนยึดครองนั่นแหละ คือเสื่อมอำนาจลงเหมือนกัน และประจวบเหมาะกับช่วงนั้น เป็นช่วงประมาณปีคศประมาณพันเจ็ดพันแปดมั้ง คือแค่ไม่กี่ร้อยปีก่อนเองนะ คืออยู่มานานเลยนะ เพราะว่าเป็นช่วงเดินเรือของพวกฝรั่งอ่ะ ตอนเด็กๆเราจะคุ้นเคยว่าช่วงอยุธยาเนี่ยพ่อค้าชาวโปรตุเกสชาวดัชเข้ามาทำการค้ากับอยุธยาใช่ไหม คือเราโชคดีนะเอาว่านะเขาเหมือนมาแค่มาทำการค้านะ แต่กับประเทศอื่นๆเนี่ย อย่างที่เราเคยไปมาเลมาเนี่ย คือทางใต้ของเราใช่ไหม หรือว่าแม้กระทั่งทางอินโดเนี่ยเขาไม่ได้มาทำการค้านะ คือแรกๆอาจจะใช่ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักเขามายึดนะ ฉะนั้นทางราชวงศ์มัชปาหิตเนี่ยก็รบพุ่งกันกับโปรตุเกสก่อน จนกระทั่งสุดท้ายเอาชนะโปรตุเกสไป แล้วก็ตั้งเมืองหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ระบุโดยตรงแต่ว่าเขาตั้งว่าจาวาคาตา ซึ่งถ้าเราตัดวาออกไปอ่ะเป็นจาการ์ตาแล้วนะก็คือเหมือนว่ารบชนะที่อ่าวอะไรที่แบบว่าโปรตุเกสคือเตรียมจะมาสร้างป้อมปราการน่ะ พอชนะโปรตุเกสไปได้ปุ๊บก็มีเมืองที่นั่นก็น่าจะเป็นที่มาของเมืองนี้นะอันนี้อัปเดานะแต่ทีนี้มันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าโปรตุเกสนี่คือชาติแรกๆคือพอโปรตุเกสนี่เคยถูกมุสลิมปกครองเจ็ดร้อยปีแล้วพอปลดแอกตัวเองได้ปุ๊บก็เดินเรือเลยก็เลยมาเจอเป็นชาติแรกๆแล้วถัดมาก็คือชาวดัช ซึ่งเราก็เคยได้ยินอีกว่ามาทำการค้ากับเราใช่ไหมคือของเราแค่มาทำการค้าแต่กับอินโดนี่คือดัชมายึดเลยนะคือมาทำสงครามกันเลยนะสุดท้ายแพ้ ราชวงศ์สูญสลาย คือสรุปโดยย่อคือคิดว่าดัชเนี่ยเป็นคนรวมประเทศให้ เพราะว่าอาณาจักรเดิมก็ก็บอกแล้วว่ามีอยู่แค่สองเกาะใหญ่ข้างล่างใช่ไหมส่วนที่เหลือเนี่ยดัชน่าจะเป็นคนรวมประเทศให้ก็คือเอาชาวอินโดเนี่ยมาใช้แรงงานเพราะเป็นช่วงที่ทางตะวันตกนี้ต้องการพวกเครื่องเทศแร่ธาตุต่างๆจากทางนี้เป็นอย่างมากเขาก็เลยเดินเรือมาไงฉะนั้นเขาก็จะยึดประเทศอินโดเนี่ยทั้งประเทศเลยเนี่ยคือเขารวบรวมประเทศให้ก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเป็นการรวมเพื่อเอาพื้นที่มาเพาะปลูก ฉะนั้นก็มีการต่อต้านกันมาเรื่อยๆจนถึงสงครามโลกครั้งที่สองอันนี้กระโดดข้ามมาเลยเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามาลุกคืบในพื้นที่แถบนี้ใช่ไหม เราก็โชคดีอีกเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยตอนแรกเกือบจะรบกับเราแล้วแต่ไปมาก็เลยไม่ได้รบกันก็เลยกลายเป็นโกโบริขึ้นมาตำนานรักโกโบริอะไรไม่รู้เรื่องจริงเปล่าคือคือเราโชคดีสุดท้ายญี่ปุ่นไม่ได้มาลุกรานเรามากนักทำบ้างนิดหน่อยแต่ว่ากับอินโดญี่ปุ่นก็มายึดอีกเหมือนเดิมเพราะว่า ดัชก็อ่อนกำลังลงเพราะว่าดัชเนี่ยเคยช่วงก่อนหน้านั้นน่ะมีสงครามในยุโรปใช่ไหมแล้วก็ถูกนโปเลียนมหาราชยึดครองฉะนั้นราชวงศ์ของดัชเนี่ยอ่อนกำลังลง แล้วทีนี้พอสงครามโลกปุ๊บ ญี่ปุ่นเข้ามาดัชยอมแพ้ ถอยไปเลยอ่ะญี่ปุ่นก็เข้ามาแทนที่ดัชแล้วก็ใช้คนอินโดเนี่ยเป็นแรงงานเพราะญี่ปุ่นนี่คือกำลังจะเตรียมซ่องสุมกำลังสร้างอาวุธอะไรเพื่อที่จะไปยึดไปทั้งทวีปเลยใช่ไหมก็นั่นแหละคนอินโดก็โดนอีกและทีนี้ก็ยังมีโชคอยู่บ้างว่าญี่ปุ่นแพ้สงครามญี่ปุ่นก็เลยถอยไป แต่ว่าอินโดก็ยังไม่ได้เป็นอิสระเพราะว่าเจ้าเก่ากลับมาใหม่ก็คือพวกฝรั่งดัชก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้คนอินโดก็ไม่ยอมละประกาศอิสรภาพฉะนั้นชื่อสนามบินอะโซเอกาโนขีดฮัตตาเนี่ยคือชื่อของคนที่เป็นผู้นำในการประกาศอิสรภาพก็คือนายโซเอกาโนนามสกุลอะไรไม่รู้กับนายฮัตตาสองคนเป็นชื่อสนามบิน ก็รู้อยู่แค่นี้ก็คือหลังประกาศอิสรภาพอันนี้เราไม่รู้ละอาจจะมีประธานาธิบดีอะไรที่เราเคยได้ยินชื่อกันซูกาโนหรือหรือช่วงนั้นน่ะที่เห็นว่าเหมือนมีการปกครองอะไรที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีอ่ะแล้วตอนนี้เขาก็เหมือนกับจะหลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วอย่างเงี้ย จากที่เรามาเนี่ยก็คือเมืองจาการ์ตาเนี่ยเป็นเมืองที่คล้ายกับกรุงเทพมากเลย ก็คือทั้งไม่ค่อยเป็นระเบียบเหมือนกัน <laughs> อาหารการกินก็คล้ายผู้คนหน้าตาก็คล้าย แต่ว่าสิ่งที่เขาต่างก็น่าจะเป็นว่าระบบขนส่งของเขาอ่ะคือถูกมาก ทั้งรถไฟทั้งรถเมล์อย่างรถไฟเนี้ยอาจจะเสียค่าบัตรค่าเดินทางจริงก็แค่ครั้งละ สามพัน รูเปียก็ประมาณหกบาท ส่วนค่ารถเมล์ก็ครั้งละประมาณเจ็ดบาทเท่านั้นเอง โอเค ก็คือระบบขนส่งเขาถูกในขณะที่ของเราก็รถไฟฟ้าแพง
ออกมาจากทางนี้ แล้วก็มีรถมารอรับตรงนี้เลย แล้วก็กลับไปที่เดิมตรงนู้น ตอนนี้กำลังเดินหาทางออกอยู่ มันใหญ่มากอ่ะ เขาเรียกรปภหรือเรียกตำรวจไม่รู้อ่ะ มาเรียบๆเคียงๆว่าไปไหนไปไหนอะไรเงี้ย
ไปไหน ไม่ได้บอกว่าจะส่งไปส่งนะ
ไม่ได้จะไปส่งเห็นขับรถมานวดจะไปส่งแล้วก็บอกจะไป exit เหมือนกำลังเตรียมท่าจะขึ้นขึ้นรถเขาแล้วอะ อ่ะเหรอจะไปส่งอะไรเงี้ยอ่ะเปล่าเปล่าก็ exit ทางนู้น exit ทางนู้น
อืมอืมเออ
<laughs> มันกว้างมากอะดูสิ
เขาแค่จะมาเคลียร์คนว่าเขาจะปิดแล้วสี่โมง
เออ
เลิกงานเร็ว
ก็จะเดินไปห้างรามายณะแล้วก็ขึ้นรถไฟกลับบ้าน
ขามามีรถมาส่งแต่ขากลับเดินเอง
ข้ามถนนตรงนี้ไปที่ป้ายรถเมล์ แล้วก็กลับบ้าน